พามาเก็บผักพี่น้องจ้า เก็บผักไปกินกับป่นปลาแห้งแต่ว่ามาเบิ่งหน่วยบักนาว <laughs> เบิ่งหน่วยบักนาวก่อนยังเลาะมาเรื่อยๆบ่ได้บ่ได้ปีนี้บ่ได้บ่ค่อยได้ดูแลเพิ่นปานใดหน่วยเพิ่นก็จะบ่ค่อยดกบ่ทันมีเวลาสิเบิ่งดูแลเพิ่นพามาเก็บอันบักถั่วพูพี่น้อง นี่นะคะ ต้นนี้เก็บแล้ว <laughs> ในคูนี่เก็บแล้ว เก็บมาแต่พุ่น เก็บมาแต่ตัวพุ่นเพิ่นสูงหลายพุ่นถ่ายบ่ได้พุ่นเก็บมาแต่ตัวพุ่น <laughs> เพิ่นอยู่สูงเพิ่นยังมีหน่วยหลายอยู่พุ่นเก็บบ่ถึง มีหน่วยหลายเติบอยู่เด้พุ่นนะเก็บบ่ถึงตัวนั้น เก็บมาแต่หันละวังนึงหันนั่นแต่เราก็จะมาเก็บตัวนี้เนาะเก็บถั่วพูไปกินกับป่นนะคะป่นปลาแห้งพี่น้อง เนี่ยน้อยๆเพิ่น <laughs> หน่วยก็บ่งาม โอ้ยเพิ่นเฒ่าหมดตอนนี้โอ้ยเนี่ย เห็นบ่เห็นบ่หน่วยเพิ่นนั่นพี่ข้างบนพี่ก็มีเฒ่าละมั้งหน่วยนี้หน่วยนี้แก่ละมั้งยังกินได้อยู่แต่กินได้อยู่กินได้อยู่หลายอยู่เด้พี่น้องหลายอยู่จ้าหลายอยู่หลายอยู่หลายอยู่นะคะพี่พี่หน่วยหนึ่งเออหน่วยนี้ก็ยังอ่อนอยู่เนี่ยแมงกินเพิ่นเนาะนั่นนี่แมงตั๊กแตนมากัดเก็บเก็บพี่น้องเก็บจุ่มนี่นี่โอ้หลายหน่วย <laughs> นี่เนี่ยสดสดจากต้นนะคะนี่สดสดจากต้นเลยพี่หน่วยนี่โอ้ยงามนี่หน่วยนี่งามนี่ขาวอุ้ยเป็นตาแสบนี่หน่วยนี่ขาวพุ่นนะเป็นตาแสบครับหน่วยนี้หน่อยท่านบ่ท่านเอาเพิ่นเอาหน่วยนี้นี่นี่อุ้ยขาวเป็นตาแสบพุ่นนะ ขาวขาวพี่น้องขาวเป็นตาแสบพะโล้พุ่นน่ะ เป็นตาแสบคัก นี่อีก นี่อีกพี่น้องนี่นี่นี่สองหน่วย หน่วยนี้เพิ่นยังน้อยอยู่บ่ทันเอาเพิ่นดอก เอาไว้เก็บรอบใหม่ ตัวนี้เพิ่นก็แก่แล้ว เนี่ยตั๊กแตนกัดเพิ่น ตัวนี้ก็กินได้อยู่แต่ว่าบ่เอาดอก ตั๊กแตนกินเพิ่นพี่น้องเบิ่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 งหั่นเนี่ย เป็นตั๊กแตนนะ นี่หน่วยหนึ่ง นี่จุ่มหนึ่ง ตัวนี้ก็กินได้ นี่ก็กินได้นะคะ นี่ก็กินได้นะคะ นี่ อุ้ยหลายเติบอยู่ได้พี่น้องพุ่นนะ หาอีก ต้องหาเก็บออกนะว่าสันเพิ่นก็จะแก่ถิ่ม ว่าสั้นเพิ่นก็จะแก่ทิ่มตัวนี้ก็แก่แล้ว ก็แก่แล้วแก่แล้ว อุ้ยเฒ่าหลายอยู่พี่น้อง อ้อมมาทางนี้มา อ้อมมาฝั่งนี้นะคะ แล้วก็เจ้ามาตัดหญ้า ตัดหญ้าอ้อมนี่มีตัดถือเครือเพิ่นมั้ง หรือจังใด นี่เครือตายก็มี นี่ก็แม่น โอ้นี่ก็แม่น เห็นบ่ล่ะพี่น้อง ถั่วพูนะคะ พี่ข้างบน ข้างบนนี้ ตัวนี้เพิ่นเป็นแต่ว่าที่จริงตัวนี้ก็เอาได้อยู่นะเอาเลยล่ะ ไว้เพิ่นบ่สมบูรณ์ ตัวนี้ก็ได้นี่ ตั๊กแตนกินเพิ่น กัดขาดเลย มาฝั่งนี้ อ้อมมาฝั่งนี้เนาะ นี่เพิ่นก็จะบ่สมบูรณ์ปานใด จะมีอยู่นี่อีก นี่ มาข้างบนเนี่ย นี่เพิ่นก็ถือกัด ตั๊กแตนกัด เป็นตั๊กแตนนี่เด้พี่น้องตั๊กแตนกัดเพิ่นโอ้เพิ่นนะ เนี่ย เป็นตั๊กแตนกัด นี่ก็หน่วยน้อย แต่ก็เอาได้อยู่เอาก่อน หน่วยเพิ่นบ่สมบูรณ์ เขาจะเอามาตัดหญ้าพี่น้องตัดถือเครือเพิ่นมั้งตายตายไปก็มี หันมาเบิ่งทางนี้บัดนี้ หันมาดูทางนี้นี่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  หน่วยเพิ่นหลายอยู่เพิ่นข้างบนน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นอยู่สูง พูนทั้งข้างบนพูน <laughs> เอาบ่เถิงมันต้องเอาไม้สาวตอย นี่หน่วยเพิ่น เท่าเท่าที่หมดหน่วยเพิ่น พอได้กินอยู่พี่น้องจ้า นี่หน่วยหนึ่ง เด้อผู้ใดสิกิน ผู้ใดสิกินก็มาเก็บกินนะคะบ่แพงดอกมาเก็บกินเลยผู้ใดสิกินนะพยาก็มาเก็บกินเด้อ มาเก็บกินเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยาก เขาจะมาเบิ่งต้นบักม่วง <laughs> เก็บบักถั่วพูมาแล้วมาเบิ่งต้นบักม่วงมันล้มมาคุบทุบกบต้นบักทุเรียนข่อยเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เพิ่นน่ะ สิได้มาตัดออกแล้วบัดนี้ตัดต้นยังออก ตัดต้นบักม่วงแล้วออกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นน่ะ คุบต้นทุเรียน <laughs> ต้นทุเรียน มีต้นเดียวนี่ล่ะพี่น้องพอได้อวด ได้สามสี่ปีแล้วพี่น้องจ้าบักทุเรียนต้นนี้ กระถารุ่นเพิ่นอยู่เนาะว่ายามใดเพิ่นสิเป็นหน่วยให้กิน ยอดเพิ่นก็สมบูรณ์อยู่นะ หน้าตาสดใสดีใบเพิ่นน่ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีจักเทื่อพี่น้อง ใส่แต่จุลินทรีย์ที่เจ้าของเฮ็ดเองนั่นล่ะเอามาราดต้นเพิ่นแล้วก็รดน้ำแต่ก็ บ่ค่อยได้ดูแลเพิ่นปานใด ก็ยังมีแมงเจาะอยู่คือกันกับไอ้ซุมต้นน้อยๆที่ไปถ่ายให้เบิ่งแต่กี้ในสวนเขาเจ้า เป็นแมงเจาะ ข้างบนยอดนี่นะ ยอดหักลงหมดแล้ว แมงเจาะเพิ่นน่ะ จักสิเอายาหยังมาฉีด เดี๋ยวสิพามาตัด บ่พาดอกล่ะสิมาตัดเอง <laughs> มาตัดต้นมะม่วงออกเนาะพี่น้องเนาะพู้นนะ ตัดต้นมะม่วงออกแล้วมะม่วง ลมมาแห้งหลายต้นมะม่วงล้มลงมาใส่ หันมาทางนี้ก็ต้นหมาก เสาวรสพุ่นเสาวรสอยู่ข้างบนมา มากระทกโลกนะพี่น้อง ลงมาข้างล่างนี่ก็จะเป็นเครือหมาน้อย เครือหมาน้อยนี่ก็เขาเจ้าตัดหญ้าถือเครือเพิ่นคือกันแห้งตายลงเลยนะ เครือหมาน้อยหมาน้อยหมาน้อย หกนะพี่น้องยามนี้บ่ทันได้ทำความสะอาดสวน ต่อมาก็จะเป็นต้นฝรั่งนะคะ อยากมีอิหยังมาอวดพี่น้องจ้า ฝรั่ง เนี่ย มีหลายอยู่เด้พี่น้อง พูนข้างบนพุ่นก็มีพุ่นสองหน่วยอ่อนโตนอยู่พุ่น บ่ได้ห่อบ่ได้ห่อปล่อยเป็นธรรมชาติเลย คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากไว้กับบักซีดาสองหน่วยนี่ล่ะนี่ พ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย